สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ เจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 11 พฤศจิกายนนะคะพ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะคะ กับวรดาผ้าครามนะคะ ก่อนอื่นวรดาผ้าครามก็ขอขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ที่ดูแลและอุดหนุนวรดาเรื่อยมานะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำวรดาเรื่อยๆมานะคะ หากท่านใดบางสิ่งบางช่วงวรดาตอบช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางวันบางครั้งก็ลูกค้าในร้านเยอะ เพราะว่าเราทำงานคนเดียว ผู้ช่วยก็มีแค่น้องอ้องฟองหลานสาววันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ วันไหนที่หลานสาวไปก็ยุ่งนิดนึง วันนี้ก็มีหลานสาวมาช่วย เพราะเธอไม่ได้ไปโรงเรียนไปวันเว้นวันค่ะตอนนี้ วันนี้ในคลิปนี้เราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอท่านเหมือนเดิม ในคลิปนี้วรดาก็จะมีผ้าดักแด้นะคะ ดักแด้ดักแด้สวยๆงามๆ1 คูณ 2 เมตรนะคะ เป็นผ้าชิ้น ถ้าเอิ้นภาษาบ้านเฮากับผ้าซิ่นเนาะ ผ้าซิ่นเอาไปยิบเป็นต้งนะคะเนาะเรียกว่าแบบนี้ ภาษาลาวภาษาอีสานเนาะเรียกว่าผ้าซิ่นผ้าถุงเอาไปยิบเป็นตรง แต่ตอนนี้หันยังบ่ยิบนะคะ ยังบ่ยิบเป็นตรงนี่เด้อค่ะเด้อแบบนี้จ้านี่ อันนี้เป็นเนื้อดักแด้เนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้ เราไม่ต้อง ซับกาวก็ได้นะคะ สวยมาใหม่มาวันนี้ยังไม่โพงเลยเห็นไหมคะเดี๋ยววรดาจะกลับไปโพงตอนเย็นนะคะ ขออัดคลิปก่อนงามหลาย number 1นะคะ น้องอองฟองขอเบอร์ช่วยคุณย่าด้วย วันนี้หลานสาวไม่ได้เป็นโรงเรียนก็มีผู้ช่วยน้อย ยกเบอร์สวยๆงามๆให้แม่แม่ FC ดูด้วยค่ะ อันนี้ number 1นะคะ สวยงามนะคะ number 1นะคะ สีตัวจริงสวยมากนะคะ สวยนะคะ ดูลายดีๆนะคะ ลายลึกมากนะคะ สีเขียวผสมสี เรียกว่าสีเม็ดมะขามนะคะ ไม่ได้แดงมากนะคะ สวยนะคะ number 1ราคาขายในราคาพิเศษเทๆเหมือนเดิมนะคะ750 บาทนะคะ750 บาท ค่าส่งก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ครั้งละ50 บาท คือรอบละ50 บาทนะคะ นี่นะคะ ดูดีๆ สวยงามนะคะ number 1นะคะ ตัวนี้ number 1ค่ะ number 1 750 บาทนะคะนี่ค่ะ ดูดีๆนะคะ ดูดีๆ สวยงามนะคะ number 1นะคะ750 บาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ หรือแคป number ไม่ทันก็แคปตามลายผ้าได้นะคะ750 บาทเท่านั้นนะคะ750 บาทเท่านั้นจ้า และต่อมาอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเรียกว่าสีตะกอนะคะ สีตะกอนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ดักแด้นะคะ สีตะกอยกดอกนะคะ ลายตาลูกแก้วนะคะ ย้อมเปลือกไม้นะคะ ตัวนี้สวยงามนานๆจะมีมานะคะ ไม่ได้มีมาตลอดนะคะ สวยงามนะคะ ดูผืน อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย สีกะปิ แต่กะปิไม่ใช่ว่ากะปิดำนะคะนี่ค่ะ นี่กะปิออกมาเหมียวสวยนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะนี่มีผืนเดียวนะคะ นี่ค่ะ ขายในราคาเดียวกันนะคะผืนละ750 บาทสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ดูลายดีๆนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ หันเบอร์2งามๆเลยลูกไม่เห็นเบอร์เลย โอเคนะคะ number 2นะคะ750พื้นใหญ่นะคะ ยาวกว่า2 เมตรนะคะ ยาวกว่านะคะวรดายืดมือก็รู้นะคะ เพราะว่าผ้าบางปืมบางกี่เราก็จะไม่ตัดออกนะคะนี่นะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมครึ่งหนึ่งนะคะ เมตรกว่าแล้วนี่ นี่ค่ะสวยนะคะ ตัวนี้นะ สวยงามจริงๆเป็นสีกะปินะคะ ดูดีๆนะคะ ดูลายดูหลังนะคะ สวยนะคะ สีกะปินะคะ number 2นะคะ นี่ค่ะ ดูดีๆงามไหมคะ number 2นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ดูลายนะคะ ดูลายสวยนะคะ number 2นะคะ ท่านสนใจแคปหน้าจอได้นะคะ สวยจริงๆนะคะ number 2จ้า แคปหน้าจอได้นะคะ number 2ผ่านไปต่อไปเป็น number 3นะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองทองนะคะ เคยมาแต่นานแล้ว เพราะว่ามันทอไม่ได้ อันนี้เป็นดักแด้ แต่เป็นดักแด้เนื้อนิ่มนะคะ หอมหอมคาม ดักแด้นี่จะเป็นย้อมเปลือกไม้เหมือนกันนะคะ ตัดชุดแสกก็ตัดลงลายนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ เนื้อแน่นเลยนะคะ เอาไปใช้แบบว่า เราไม่ต้องเย็บกาวนะคะ ตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดชอบเย็บก็ได้นะคะ สวยนะคะ ดูลายจริงๆนะคะ ดูลายค่ะ ดูลายนะคะ ดูลายดีๆนะคะ ลายลึกสวยนะคะ ดูใกล้ๆหน้าจอหน้ากล้องนะคะ นี่ค่ะ สวยสวยลึกมากนะคะ ราคาขายเหมือนเดิม750 บาทดูยาวนะคะผืนหนึ่งแต่ละผืนนี่ยาวนะคะ ยาวสวยงามมากนะคะ ยาวจริงๆแล้วก็สวยจริงๆนะคะ number 3นะคะ สีอันนี้เขาเรียกว่าเหลืองทองเลยนะคะ เหลืองทองนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่เหลืองขมิ้นนะคะ เหลืองทอง สวยค่ะ เหลืองทองงาม นี่นะคะ เพิ่งมาวรดาจะเอาไปโพงตอนเย็นนะคะนี่สวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปโพงว่าแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้ดูลายดีๆนะคะ นี่ทาง ปลาย นะคะ ทางหัว ทางท้ายนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ number 3นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ สวยนะคะ สวยจริงๆ หายากนะคะ ลายแต่ละลายนี่ค่ะ โอเคนะคะ number 3จ้า ผ่านไป Number 4นี่ก็สวยนะคะ number 4นะคะ number 4นี่เป็นเรียกว่าเป็นสีเม็ดมะขามเหมือนกับพื้นที่ผ่านมาแต่คนละลายนะคะ นี่ เม็ดมะขามตัวนี้สวยเนื้อแน่นจริงๆนะคะ เนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นงามงามนี่ดูเชิงดูลายนะคะดูดีๆดูเชิงดูลายสวยนะคะไม่ต้องซับกาวเลยนะคะผืนใหญ่เนื้อหนาถ้าเราไปตัดชุดแสกแล้วก็ไม่ต้องซับก็ได้นะคะ อันนี้เป็นดักแด้นะคะ ดูลายนะคะสวยจริงๆนะคะวรดาขายเพียง750 บาทนะคะวรดาไม่ขายแพงนะคะแต่รับรองสินค้าของวรดาไม่มีตำหนินะคะ อย่าไปเปรียบเทียบกันนะคะแต่ละกลุ่มแต่ละ คนแต่ละร้านนะคะสินค้าอาจจะเป็นชื่อเดียวกันแต่เนื้อผ้าความนิ่มนวลความละเอียดอ่อนไม่เหมือนกันนะคะก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละบางคนก็ สวยบางคนก็ไม่สวยบางคนสวยแต่พูดไม่เพราะก็มีบางคนไม่สวยแต่พูดเพราะมารยาทดีอันนี้ก็คือสมบัติ ของคนเรานะบางคนสวยพูดไม่เพราะหน้าตางามมันก็ไม่งามคนเรามันก็เป็นองค์ประกอบหลายอย่างนะคะใช้คำชื่อเหมือนกันเปรียบเทียบว่าเป็นคนเหมือนกันแต่ว่าการกระทำหรือคำพูดไม่เหมือนกันนะคะคนเราไม่ได้เปรียบเทียบใครพอใจซื้อที่ไหนซื้อที่นั่นได้นะคะแต่วรดาขายในราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยฟันราคาลูกค้านะคะบางคนอาจจะแปลกใจว่าเอ้าในคลิปนี้เห็นไลฟ์ราคานี้ในคลิปนี้บางครั้งเราก็ อยากให้กำไรลูกค้าเนาะลดหลั่นกันมาลดได้เราก็ลดนะคะแต่ทั้งๆจริงๆสินค้าไม่เคยลดราคานะคะแต่บางครั้งเราก็อยากสมนาคุณพี่น้อง FC ดูนะคะสวยสวยจริงๆผืนนี้นะสวย สวยงามนะคะแล้วก็อยากไปฝากไปต้อนแล้วก็ซื้อฝากนะคะ อย่างวรดาก็ให้ญาติพี่น้องหรือให้เพื่อนฝูงเยอะแยะเหมือนกันให้พระให้แม่ชีนะคะบางที FC ที่ใจบุญซื้อบ่อยซื้อกับวรดาซื้อไปถวายแม่ชีไปถวายพระ อย่างเนี้ยวรดาก็ฝากไปถวายด้วยนะคะไม่ใช่วรดาไม่ฝากวรดาจะเป็นคนแบบ มันก็เรียกว่าให้เป็นน้ำซึมบ่อทรายเพราะวรดาจะไม่โป้งเป้งโป้งเป้งวรดาจะไปเรื่อยๆนะคะตาม step ของวรดาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะอันนี้งามดักแด้นะคะแต่เป็นเนื้อนิ่มนะคะ ดักแด้เนื้อนิ่มนะคะ นี่สวยไหมคะ อันนี้เป็นเหลือเป็นเหมือนกับ เขียวต้องอ่อนอมทองนะคะ สวยจริงๆนะคะ ตัดออกมานี่สวยงามมากเป็นสีผู้ดีผู้ดีนะคะนี่ สีนางงามนะคะเขาเรียกว่าสีนางงามลายลึกนะคะลายลึกลายโอเคนะคะ รับรองไม่มีตำหนินะคะผ้าของวรดารับประกันคุณภาพนะคะพรีเมียม AA พรีเมียมนะคะเพียงผืนละ750 บาทนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจนะคะว่าจะเอาตัวไหน อันไหนหรือว่าท่านอยากจองไว้หรืออะไรต้องคุยกับว รดานะคะ บางครั้งวรดาก็พร้อมที่จะให้จอง บางครั้งเราก็ต้องดูสินค้าก่อนว่าเรามีไหมนะคะ แต่วรดายินดี พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ นี่นะคะงามนะคะ เขียวตองอ่อนอมทองนะคะ อันนี้เรียกว่าเขียวตองอ่อนนะคะ เขียวตองอ่อนอมทองนะคะ ดูดีๆนะคะ สวยนะคะ ลายลึกมากนะคะ เป็นดักแด้นะคะ รับประกันเลยนะคะ สินค้าของวรดาจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ บางคนจะมองว่าเอ้าลายเดียวกันสีคล้ายๆกัน ใช้คำว่าดักแด้เหมือนกันทำไมเลยล่ะคะไม่เหมือนกันไม่เหมือนค่ะ เพราะสินค้าบอกเลยว่าไม่เหมือนคุณภาพก็ไม่เหมือน รับประกันเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องขอให้ท่านพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ทางเชิงด้านล่างนะคะ อันนี้เรียกส้มนะคะ ส้ม ส้มนะคะ ส้มอมส้มประมาณนี้นะคะ จะไม่ใช่ส้มเต็มๆนะคะ นี่ค่ะ ส้มอมเทานะคะ เพราะอันนี้จะเป็นเหลือบเทาเห็นไหมคะ ดูดีๆ เหลือบเทานะคะ เหลือบเทางามค่ะ สวยดูดีนะคะ สวยดูดีงามนะคะเห็นไหมคะ ไปตัดชุดแสกอะไรได้หมดเลยนะคะ สวยงามนะคะ ดูผืนผ้าสิคะ สวยค่ะ number 6นะคะ สวยงามนะคะ number 6ท่านสนใจก็แคปหน้าจอได้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูว่าอันไหนผืนไหนเหมาะสมกับตัวเองนะคะนี่ค่ะ ซื้อไปฝากไปต้อนญาติพี่น้องใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ สินค้าดีๆงามๆอย่างนี้หายากนะคะ หายากเลย ยิ่งร้านวรดา วรดายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างว่าร้านวรดาไม่ใหญ่ ไม่กว้างไม่หรูหราเป็นร้านในตลาดแต่ว่า สินค้าของวรดา ก็มีคุณภาพ เพราะว่าวรดาก็เลือกแล้วก็คัดสรรนะคะ ที่จะเอามาในร้าน ที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ รับรองท่านเอาไปใส่ท่านเอาไปตัดไม่น้อยหน้าคนอื่นก็แล้วกันนะคะ มีแต่บอกว่าสวยพอใจแล้วสำคัญ วรดาขายของตรงหน้าปกนะคะ วรดาจะไม่เป็นคนสุกเอาเผากินและวรดาจะเป็นคนไม่ปริ้งปล้อนนะคะ ถ้าวรดาจะส่งสินค้าให้ FC ท่านใด วรดาต้อง ส่งไลน์ให้ก่อนนะคะ ถ้าท่านไม่มีไลน์กับวรดา add ได้เลยนะคะ 0818725837 ไลน์ของวรดาเด้งดั้งขึ้นมา วรดาก็จะ รับเป็นเพื่อนเลยนะคะ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงมาก็รับเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ข้อสำคัญวรดาขอความกรุณาว่า ถ้าวรดารับไลน์แล้วก็โอเคเราเป็นเพื่อนกัน และต่อจากนั้นถ้าเราอยากซื้อสินค้าด้วยกัน ถ้าท่านทักมาวรดาคุยไปในเวลานั้นก็ให้ตอบด้วยนะคะ เอาหรือไม่เอาวรดาไม่ได้ซีเรียสขอความชัดเจนเท่านั้นว่าอ้าวช่วงนี้ยังไม่พร้อม ช่วงนี้นะ วันนี้นะ โอเคเท่านั้น ที่วรดาส่งให้ท่านดูบ่อยๆว่าอ้าวอันนี้ใช่นะอันนี้โอเคอันนั้นคือความ ย้ำให้ชัดเจนเพราะลูกค้าของวรดาเยอะบางทีเปิดไลน์คนนี้ไปแล้วอ่านไปแล้ว แล้วลืม แล้วไม่ได้จดไม่ทันแล้วหาไม่เจอด้วยซ้ำไปว่าคนนั้นคือใครที่นี่วรดาต้องมีทุกคนที่เข้ามาว่าสั่งอะไรต้องการอะไรวรดามีสมุดเล่มจดไว้แล้วก็มาเปิดดูก็โอเคนะคะ ผืนนี้สวยผ่านไปและในผืนสุดท้ายตัวนี้ งามงามเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นสีอมเม็ดมะขามนะคะแต่ตัวนี้ จะเรียกว่า มีลายขอด้วยนะคะลายพญานาคนะคะนี่เห็นไหมคะ ลายขอพญานาคด้วยนะคะ สวยอยู่บนหัวเห็นไหมคะ เรียกว่าเป็นลายหัว หัวพอพญานาคเด้อนี่นะคะ นี่ดูดีๆแต่ละลาย นี่นะคะ สวยทุกผืนนะคะรับประกัน สินค้าของวรดา ท่านไม่ต้อง กังวลนะคะว่าใส่ไปแล้วจะอายใครใส่ไปแล้วจะไม่เหมือนเพื่อนสวยค่ะ สวยค่ะสวยงามสวยดูดีมีฐานะนะคะ เนี่ยอย่างวรดาไร้อยู่750บางที่บางแห่งบางเพจบางกลุ่มเราไม่เจาะจงใครจะขายคนละราคากับวรดาด้วยนะคะให้ดูดีๆนะคะว่าท่านพอใจคนไหนพอใจกลุ่มไหนเพจไหนมันอยู่ที่ส่วนบุคคลท่านชอบท่านซื้อท่านไม่ชอบท่านไม่ซื้อวรดาไม่ได้ตำหนิใครทั้งหมดเพราะคนเราชอบไม่เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้คำว่าชอบ ไม่เหมือนกัน ถ้าชอบเหมือนกันก็คือ มีซิลมีเซลล์ ตรงกันนะคะ โอเคนะคะในคลิปนี้วรดาก็ ยกให้ครบแล้วนะคะเพราะเพิ่งมาวันนี้นะคะ มาวันนี้เลย วรดาก็ยกงามๆให้นะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดไม่เข้าใจหรือเห็นสีไม่ชัดเจน ก็โทรหาวรดาอีกครั้งนะคะแม่อยากดู EP ที่เท่าไหร่ซอ340 320แต่เลขที่12ก็ว่ากันไปนะคะข้อสำคัญพ่อแม่พี่น้องดู EP เป็นหลักนะคะ ว่าท่านอยากได้ EP และข้อสำคัญให้ท่านดู EP ต้นๆนะคะ EP หลังๆแทบจะไม่เหลือเลยนะคะเพราะสินค้าวรดาขายเร็ว ขายเร็วและขายด่วนมากนะคะ ขายเร็วขายด่วนนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงเข้าใจ ในระบบด้วยนะคะแล้วท่านก็จะสบายใจท่านก็จะไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วข้อสำคัญถ้าท่านโอนเงินแล้วให้ท่านส่งสลิปยืนยันลงไลน์ด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าเยอะไม่รู้ใครต่อใครโอนมาแต่ละวันบางครั้งเราก็รู้ค่ะว่าท่านโอนมาแต่หลักฐานเราต้องการชัดเจนว่าใช่หรือเปล่าเนาะอาจจะชนกับคนนี้อาจจะชนกับคนนี้ประมาณนั้นนะคะวรดาก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาซื้อของเข้ามาแนะนำเข้ามาอุด